รีวิวเลย จำเพื่อนจำเพื่อน
อ๋อมันมีรีวิวตั้งเยอะไม่เป็นไรเผยพี่เขาดูดิ
ใช่โอ้ยมีชุดเด็กด้วย
มีชุดเด็กด้วย
มีสองตัวแล้ว
สวัสดีค่ะแยกไว้เลย
อืม
สวัสดีค่ะพี่อุ้มจากคลังผ้ามือสองนะคะ <laughs> กลับมาอีกแล้วขอเวลา1 นาที <laughs> ไม่1 นาทีเลย
เดี๋ยวเองไซส์เดียวก็โอนะ
เก็บเลยค่ะเข้า20เลยลูก20 กิโลเลยแบ่ง 20กิโลเลย
เราจะเอาดีไหมเนี่ยเดียว 50เท่าไหร่
20 1,400ถูกมาก200โล200โลว่า200ตัว อันนี้ดูกระสอบนี้กระสอบอะไรเอ่ยนะคะกระสอบเสื้อยืดแขนสั้นค่ะเข้าใหม่เลยกับรถบรรทุกนะคะเมื่อวันซืนนี้เองนะคะสวยๆเลยอุ้ยนี่ นะคะ นี่ไม่ได้เลือกนะคะไม่ได้เลือกนะคะ มาเป็นก้อนหยิบกันอย่างนี้เลยวันนี้มีพนักงานจำเป็นนะคะ <laughs> ชีอยากเห็นของชีอยู่แล้วนะคะ จัดมานะคะ อนุญาตอุ้ยอันนี้ผ้า บานาน่าลูกนี่ว้ายนี่ ซิลีนเลยนะคะเนี่ยหลงติดซิลีนมาให้เฉยเลยนะคะ1ผืนอย่าร้องไห้นะอุ้ยหลงมาต้องผืนหนึ่งขีดหนึ่งก็ยังไม่ถึงเลย <laughs> มันมีความเขาเรียกอะไรนะมันมีความ error อยู่นะคะแต่ใส่อย่างนี้มาก็โอเคเพราะว่ากระสอบหนึ่งปาเข้าไปเกือบ 20,000 นะคะสำหรับผ้าเช็ดหน้าอู้นี่สวยจัง นะคะมีทั้ง ไซส์ก็ไม่เล็กนะมีหลากหลายนะคะ just do it นะคะ งาน Nike ก็มานะคะ นี่งานแฟชั่นก็มานะคะแฟชั่น อันนี้ผ้าโซมเนี่ยผ้าโซมอ่ะเดี๋ยวให้ลูกค้าดูผ้าโซมก่อนงานโซมก็มีนะคะเนี่ยหยิบมาไม่รู้กี่ตัวเพิ่งเห็น นะคะยังไงก็ต้องมีหัวกลางหางนะคะอย่างนั้นเดี๋ยวลูกค้าจะรวยเกินไปนะคะโรงงานเขาบอกนะเดี๋ยวจะไม่ยอมมาซื้อของกับโรงงานนะคะ โรงงานก็ประมาณว่า คือทุกอย่างเนาะหัวกลางหางมีนะคะต้นทุนตัวนี้เท่าไหร่นะ500 600 600ตัวไหมเปื้อนก็มีนี่พี่อิ่มชี้เปื้อนก็มีนี่เห็นไหม แต่ก็ซักออกนะคะซักออก ยังไง error มันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เท่าไหร่มีกี่ตัวนะ500ตีไปแค่500ก็พอนะคะจริงๆมันมีมากกว่านั้นเดี๋ยว Adidas ก็มาว้าวตัวนี้สวยจุงเบยนะคะ นะคะ อันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ มีสาม นี่ผู้ชายก็หัวเราะกันไปนะคะผู้ชายก็หัวเราะกันไป อ่ะกำลังจะใส่เขาเรียกอะไรนะ ใส่กระสอบ20กิโลให้นะคะ เนี่ย ให้ดูเต็มที่เลยนะคะ เสื้อยืดแขนสั้นตัวยาวมานะคะ ตัวยาวมา โอ้ เดี๋ยว อืบ
เป็นหมวก
โอ้ ตัวยูนี่อะไร อ๋อ อันกาโน น่าจะเป็นยี่ห้อ อ๋อ ผ่าหน้าก็มา ผ่าหน้าไหม อ๋อ ไม่ใช่ติดกระดุมนะคะ ติดกระดุมลายจุด สวยเชียวนี่ อันนี้ก็สวยนะคะ ใส่เก๋ๆเท่ๆ TKTP กระสอบสวยงามนะคะ สวยงามได้ใจเลยนะคะ หลากหลาย หลากหลายรูปแบบนะคะ เนี่ย ให้ดูแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะคะ ดูกันไปนะคะ ของยังอยู่เป็นก้อนอยู่นะคะ อยู่เป็นก้อนอย่างนี้นะคะ
อืมใช่
หลากหลายนะคะ มีทั้งแนวหวาน แนวหวาน แนวเท่นะคะ เมื่อกี้เจอติดของเด็ก2ตัวนะคะ ก็ทำใจซะนะคะ บางทีคนคัดก็คือคนนี่ UT ก็มา เนี่ยลายมันเก๋ๆ มีงานปัก อุ้ยตัวนี้ตัวโตนะ ตัวโตลายขวางอีกต่างหาก สวยมาก
อืมใช่
Uniqlo ใช่ไหม ตัวนี้ Uniqlo นะคะ น้องบอกตัวนี้ Uniqlo ท่านไหนสนใจนะคะ ทักพี่อุ้มมาได้เลยนะคะ ตัวนี้พี่อุ้มมีตัดแบ่งครึ่ง ตัดแบ่ง 20 กิโล นี่ก็ยู อันนี้อะไร นี่ก็ Uniqlo เหมือนกัน
อยู่
นะคะ Uniqlo เยอะแหละ งานญี่ปุ่นนะ ใส่ดี ใส่สบาย เนื้อผ้าดีนะคะ
ข้างอย่างนี้เป็นยังไง
อันนี้มิกกี้เมาส์ Uniqlo มิกกี้เมาส์ Uniqlo นะคะ หลากหลายมากมายนะคะ ตัวนี้พี่อุ้มมีกระสอบตัดแบ่งให้นะคะ ตัดแบ่ง 20 กิโลนะคะ 20 กิโล เปื้อนก็มี 20 กิโล เขาเรียกอะไรนะ 20 กิโล 1,800 บาทนะคะ ได้ประมาณ 100 ตัวนะคะ 20 กิโล 1,800 บาท ได้ประมาณ 100 ตัว ก็ตกเฉลี่ยตัวละ 18 บาท ไม่น่าเกินนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆได้เกิน ลูกค้าบางทีนับได้ถึง 127 ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราบอก 100 ตัวดีกว่า เผื่อ 21 ตัวมันเสียเนาะ คือต้นทุนมันไม่เกินนี้อยู่แล้วนะคะ 18 บาท นะคะ คุณภาพสวยงามนะคะ คุณภาพสวยงาม ให้ดูเต็มที่นะคะ ให้ดูเต็มที่พอดีพี่ไม่รีบไปไหนนะคะ พี่บอกพี่อุ้มรีวิวได้เลย ตามสบายเลยนะคะ งานลูกไม้ก็มีนะคะ ปักสวยงามนะคะ โอ้ อันนี้แฟชั่นนะคะ มีกระตุกหน้าอกนะคะ กระตุกหน้าอก คอกลม คอโปโล คอแฟชั่นมาหมดนะคะ มาทุกแบบนะคะ เป็นแฟชั่นเสื้อยืดผู้หญิงแหละ แฟชั่นเสื้อยืดผู้หญิงนะคะ สวยงามหลากหลาย เนี่ย ให้ดูทุกรายละเอียดนะคะ ว่าคุณรับไปเนี่ยจะเจอกับอะไรบ้าง แบรนด์ก็มีนะคะ แนวธรรมดาธรรมดาก็มี แนวแฟชั่นก็มี แนวหวาน แนว เท่นะคะ มาหมด นะคะ พอแล้วไหม ได้หอมปากหอมคอละนะคะ เดี๋ยวเราเก็บใส่ถุงให้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นรถให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ส่วนด้านนู้นนะคะ ด้านนู้น เก็บกันดูพี่วินเก็บใส่แบบ ไม่ดูไม่แลของลูกค้าเลยนะคะ เนี่ยถึงบอก ไม่รู้แหละ อันไหนสวยไม่สวยก็ไม่รู้ <laughs> พี่แสงก็ช่างอย่างเดียวนะคะ เพราะมีอีกหลายคิว นี่อ้าว ติดกางเกงมาด้วย กางเกงเอวยืดเอวยานด้วยนะ โอ้ มีเป้ามีรูด้วย <laughs> นะคะ เนี่ย บางทีมันก็มีความ error นะคะ คนที่เขาคัดผ้าให้เราก็คือคนนะ ให้อภัยเขาหน่อย แต่ยังไงก็ตามอย่างที่บอกอะค่ะว่า พี่อุ้มบอกว่า ประมาณ100เขาเรียกอะไรนะ 127 ตัว ก็ตีไปว่าประมาณ 100 ตัว ตกเฉลี่ยแล้วต้นทุนตัวละ 18 บาท เอาไปขายยังไงก็ได้กำไรนะคะ
ไปเก็บ
สนใจนะคะ สนใจทักพี่อุ้มมาได้เลยนะคะ นี่ อันนี้ Quick Dry นะคะ เป็นผ้ายืดแบบ Quick Dry ด้วยนะ เก็บเลยค่ะ เก็บเลย พี่การเก็บไปเลยนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไร สปะสเปด Speedo นะคะ
ปาสเปด
Speedo แต่เนื้อผ้าโทรมเหลือเกินเอาไม่โทรมโทรมอยู่โทรมอยู่เหมือนกันนะ
มันรู้เปล่าต้องแบบ อ๋อนี่เหรอ
Speedo นะคะ แล้วแต่อาจจะติดผู้ชายบ้างเล็กน้อยนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ